แม่จากเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องน้ำท่วมนะครับ
อืม
หลายพื้นที่เดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาบางพื้นที่ก็คือปักธงชัยนะครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับสภาพที่เห็นนี่ก็คือเป็นมวลน้ำที่ทะลักนะครับเข้าท่วมสนามหน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัย
ค่ะ
ตอนนี้มาถึงอำเภอเลยนะครับนัดพบหน้าอำเภอเลยนะฮะ ระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องครับนะ
อืม
นี่น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของเมืองขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น ระดับน้ำเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวบอกว่าจาก 20-30 เซนนะฮะสูงขึ้นเป็น 80 เซนติเมตรชาวบ้านใน 14 ชุมชนประมาณ 3,000 ครัวเรือนครับ ใช้ชีวิตลำบากเลยครับต้องขนย้ายสิ่งของรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไปไว้ที่สูง
อืม โอ้โห
บางส่วนก็ย้ายไปพักอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยนะครับ
ค่ะ
บริเวณถนน 304 ราชสีมากบินบุรีขาเข้าเมืองโคราช น้ำท่วมสูงเหมือนกันนะครับ 80 เซนติเมตรครับรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ชาวบ้านก็เริ่มกังวลมากขึ้น นะฮะ
อืม
ส่วนการระบายน้ำออกจากเขตตัวเมืองทำได้ล่าช้ามากนะครับ เครื่องผลักดันน้ำเนี่ย8ชุดนะฮะ เครื่องผลักดันน้ำใน8ชุดในลำตะกุดใจกลางตลาดปักธงชัยว่ากันว่าใช้การไม่ได้
อ้าว
เนื่องจากว่าระดับน้ำสูงขึ้นจนล้นตลิ่ง
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บรื้อถอน
คือไม่รู้จะโดดไปไว้ไหนฮะนะ
ไม่ไปไหนไม่รู้จะเอาไปไหนครับมันล้นตลิ่งไปหมดแล้วฮะ
อืมจะโดดออกจาก จะโดดจากเมืองลงไปก็ล้นตลิ่งโอ้โห
มันล้นแล้วนะครับเป็นเวิ้งน้ำไปแล้วอันนี้ลำบากเลยนะครับทีมข่าวของเราไปสำรวจระดับน้ำที่ถนนสืบสิริอีกนะครับซึ่งเป็นถนนสายหลัก
อืม ค่ะ
ผ่านตัวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา น้ำก็เริ่มเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงสายจนถึงขณะนี้น้ำก็ยังคงเพิ่มระดับช้าๆนะครับชาวบ้านผู้ประกอบการร้านค้าก็บ่นว่ารถที่สัญจรไปมาขับเร็วมากเลย
อืมเป็นคลื่นใช่ไหม
นะทำให้เกิดแรงน้ำปะทะกระเด็นเข้าตัวบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าระดับน้ำจะไม่สูงเท่ากับปี 53 นะฮะเพราะว่าไปแล้วก็ต่างกันอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับแต่หลายคนก็ยังไม่ค่อยสบายใจแล้วครับก็กลัวเหมือนกันว่าระดับน้ำจะสูงหรือเปล่าไม่เป็นอันหลับอันนอนนะครับ
อืม
ร้านโชคชัยฟาร์มนะฮะมีอยู่ร้านหนึ่งเขาขายส่งไข่ไก่ข้าวสารอาหารเบ็ดเตล็ดนี่นะครับเจ้าของก็ย้ายสินค้าไปอยู่ที่ชั้น2แต่เนื่องจากว่าสินค้ามีจำนวนมากครับย้ายขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้หมดนะครับ
อืม
ก็ ไม่อาจจะนอนหลับนะฮะเพราะว่าเกรงว่าน้ำจะทะลักเข้าท่วมอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นความเดือดร้อนของเขาอะนะครับ
อืม ค่ะ
ในพื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองปักธงชัยนะครับ ท่วมแต่ว่าพื้นที่ใกล้เคียงรอบนอกนะฮะแถบตำบลตะคุ ก็ท่วมเหมือนกันนะครับ ท่วมเหมือนกันบางจุดระดับน้ำท่วมเท่าเอวหรือว่าลึกกว่านั้นนะครับเป็นเมตรก็มีนะฮะนี่ดูครับ หน่วยกู้ภัยฮุก31ก็ไปช่วยชาวบ้านขนย้ายนะครับพวกมอเตอร์ไซค์เอาใส่เรือท้องแบนนะครับขึ้นสู่ที่สูงป้องกันความเสียหายนะฮะ แล้วก็บริเวณถนนเข้าออกเชื่อม18หมู่บ้านตำบลตะคุนะครับน้ำท่วมสูง50เซนติเมตรเหมือนกันนะฮะ กระแสน้ำนี่ไหลเชี่ยว รถเล็กผ่านสัญจรลำบากนะครับผ่านไม่ได้เลยนะฮะต้องใช้รถกระบะยกสูง นะครับหรือไม่ก็เรือท้องแบนสัญจรเข้าออกนะครับ แนวโน้ม ก็บอกว่าน้ำมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับ คุณพานุสมาชิกอบจ.นครราชสีมาลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็มีการนำเอาน้ำดื่มอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายชาวบ้านด้วยนี่นะครับ การไฟฟ้าภูมิภาคเองก็เข้าไปตัดกระแสไฟตามบ้านเรือนในจุดที่เกรงว่าจะเสี่ยงอันตรายแล้วนะฮะ
คราวนี้มันมีภาพหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะภาพงานบวช คือต้องแห่นาคนะ กลางกระแสน้ำท่วมเลยนะคะ คุณนุชนำมาเผยแพร่นะคะบอกว่าได้ไปร่วมในขบวนแห่นาค ที่วัดงิ้วฉิมพลีตำบลงิ้วอำเภอปักธงชัยค่ะ
ยังไงก็ ศรัทธามาแล้วต้องบวช
กำหนดไว้แล้ว
ศรัทธามาแล้ว
วันมาแล้วเลิกมาแล้ว
ครับ
ก็บรรเลงกันไปนะคะ แห่นาคชาวบ้านก็ยังเต้นรำนะ
แต่ว่ามีโยนเหรียญโปรยทานด้วยเหรอฮะ
โอ้ไม่ได้ค่ะ
เอาไม่จมน้ำเหรอครับ
หรือโยนแล้วเอาร่มรับ นะโยนใส่ร่มไปเลยนะคะเหมือนกับยังคงประเพณีเอาไว้
ครับ
โยนใส่ร่มไปให้อยู่ในร่มดูค่ะชาวบ้านก็ยังครื้นเครงกันอยู่นะคะ แต่มีบางเหรียญเขาบอกว่าหล่นลงไปในน้ำเหมือนกันนะ
ก็หล่นเดี๋ยว
ก็มีคนงมนะ
น้ำลดก็มาเก็บอ๋อเมื่องมเขาก็งมกัน
มีคนงมเห็นไหม เด็กๆก็งมกันในน้ำเลยนะคะคือเหรียญมันไม่เปียกน้ำอยู่แล้วนะคะ
ครับ
<laughs> โอ้นี่หนักสุดในรอบ10 ปีเลยนะคะปักธงชัยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงของเขื่อนลำตะคองกันหน่อยนะคะจะเห็นว่าน้ำเนี่ยเต็มขึ้นมาจนถึงท้ายหมู่บ้านท่างอยหมู่ที่13ตำบลจันทึกอำเภอปากช่องนะคะ แล้วน้ำจำนวนมากก็ยังไหลแรงลงปากเขื่อนอยู่ตลอดเวลาค่ะ เจ้าหน้าที่ลงเรือเอาถุงยางชีพไปแต่ว่าต้องวิ่งทวนน้ำนะน้ำมันเอ่อขึ้นมา
อันนี้คือน้ำเอ่อใช่ไหม น้ำเอ่อเพราะว่าเขื่อนลำตะคองน้ำสูงใช่ไหม
ค่ะ
พื้นที่เหนือเขื่อนนี่ฮะเขื่อนลำตะคองท่านผู้ชมครับที่บอกว่าดูภาพเวิ้งน้ำตรงโน้นคือเขื่อนลำตะคองแต่พื้นที่อาณาบริเวณที่อยู่เหนือเขื่อนก็เลยถูกท่วมไปด้วยเพราะน้ำมันขึ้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 น
ค่ะ ใช่ค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นก็เดือดร้อนนะคะหมู่ที่13ของบ้านท่างอยนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะขึ้นมาถึงท้ายหมู่บ้านแล้วดูรถนะคะที่จอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือถึงถนนเรียบร้อยแล้ว
ครับโอ้โหเนี่ยดู
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบ15หลังคาเรือนด้วยกันถนนถูกตัดขาดจากหมู่บ้านท่างอยนะคะพืชผลทางการเกษตรช่วงนี้ทั้งข้าวโพดทั้งมันสำปะหลังแม่กำลังออกเลยเสียหายหมดแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ต้องนั่งเรือเข้าไปเอาถุงยางชีพไปมอบให้แต่เป็นการวิ่งทวนน้ำหรือว่าแล่นทวนน้ำนะเพราะว่ากระแสน้ำยังไหลอยู่นะคะ ฟังชาวบ้านหน่อยนะคะ
อันนี้น้ำล้อมหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ล้อมหมู่บ้าน
ครับ
กี่ครอบครัวเนี่ยเป็นอยู่เกาะเนี่ย
ประมาณ10ครอบครัวครับ
10ครอบครัว
10 ด้วยหลาย
อืม อืมอืม
อ๋อ
เดือดร้อนนะ
เดือดร้อนมากครับ
เดือดร้อนมาก
ทางออกทางเข่าไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เลย
ตอนนี้ยังน้ำท่วมก็ไปไหนก็ไม่ได้เลย
ครับผม
ถ้าไปออกไปไงนะตอนเนี้ย
เดินไปครับ
อ๋อเดินอย่างเดียวเลยเรือได้ไหม
ครับผม เดียวมันไม่ได้ครับคลองมันขาดครับผม
อ๋อ
ทางมันขาดไง
ทางด้านนายอำเภอปากช่องนายอำเภอสุรพันธ์ศิลปสุวรรณบอกว่าตอนนี้น้ำในเขื่อนลำตะคองนะคะเกินความจุค่ะ ก็เกินความจุมา 102% นะคะ ความจุเนี่ยรับน้ำได้สูงสุด314ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ตอนนี้อยู่ที่318ถึง320ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่ากรมชลประทานก็ยืนยันว่าเขื่อนยังรับน้ำได้อีกประมาณ 50 ถึง 60 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ